สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินขอคนละ1ไลค์นะครับกดให้กำลังใจแอดมินหน่อย วันนี้จะมานำเสนอข่าวเกี่ยวกับเจเจนุศราต้อมคำนะครับ ระหว่างที่จบเกมการแข่งขันเจ้าตัวก็กำลังจะเดินทางกลับไปยังที่พักเหล่าบรรดาเด็กสนามนะครับ เด็กๆเยาวชนโปแลนด์ก็เข้ามาขอลายเซ็น ว้าว เจเจของเราก็รักเด็กอยู่แล้วก็จัดให้เลยนะครับ ก็เซ็นไปที่เสื้อเลยเสื้อสีแดงนะครับ หลังจากนั้นน้องๆเยาวชนโปแลนด์ก็พูดว่า คุณคือแรงบันดาลใจของฉัน ว้าว คนได้ยินคือแบบต้องประทับใจอย่างแน่นอนนะทุกคน เป็นคำพูดที่แบบดีมาก ประมาณว่านุศราต้อมคำเนี่ยคือไอดอลของพวกเขา ซึ่งก็จริงนะครับ เราก็จะพาทุกคนไปดูโมเมนต์นี้กัน
อุ้ยได้ยินด้วยเขาบอกคุณคือแรงบันดาลใจของเขา
เป็นอย่างไรประทับใจกันไหมอุ้ยน่ารักนะครับ โอเคทุกคนเย็นนี้แมตช์ต่อไปนะ เจอกับโคลัมเบียนะครับ 1 ทุ่มครึ่งเชียร์ไทยกันต่อจ้า